น่ารักฟุ้งฟิ้งมาก
พิง
ฉันชอบค่ะ
เหมาะกับผู้หญิงหวาน
จะดู limited นะ เพราะว่าแบบ Max มวยไทยอ่ะ
จริงใช่ไหม
คือกางเกงมวยแต่ละตัวแต่ละชื่อนี่คือเขามี story นะทุกคน เสื้อนะ ฉันบอกเลยว่าฉันมีทุกคอลเลกชันพวกนี้มีแล้วตัวชิงเข็มขัดเฮ
แต่จะ สวยมาก
สวัสดีค่ะก็พบกับบิยาอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ช็อปของ Max มวยไทยนะคะ ครั้งที่แล้วเนี่ยเราพาเข้าไปดูด้านในกันมาแล้วนะคะ รอบนี้ค่ะเราจะพาทุกคนมาช้อปปิ้งค่ะทุกคนเริ่มจากนวมค่ะทุกคน สีแบบ น่ารักฟุ้งฟิ้งมาก แต่ฉันจะบอกว่าของฉันอะ
สีเขียวเรืองแสงเวอร์
มีอยู่แล้วอันหนึ่ง นี่สีนี้ สำหรับใครที่แบบว่ากลัวไม่สดใส
สีเรืองแสงพิง
ฉันชอบค่ะ
เหมาะกับผู้หญิงหวาน
ดูค่ะตามมาตามมาทุกคน
นี่สีชมพูน่ารักมิน
นี่คือแบบ อันนี้เป็นแบบคอลเลกชันใหม่หมดเลยนะอุ้ยดูสีส้มดิ นี่สีส้ม อันนี้เป็นคอลเลกชันใหม่มั้ง เพราะว่าสมัยก่อนอาจจะมีแต่แบบนี้ เนี่ยก็คือเป็นแบบแดงแล้วก็
สีแดงน้ำเงินทั่วไป
สีน้ำเงิน แต่ว่า
อุ้ยไซส์ใหญ่ยักษ์เวอร์
ตอนนั้นอะมันจะมีสีทองสีของฉันนะเป็นสีทองแล้วก็จะมีสีเงินตอนนั้น แล้วก็อันเนี้ย
มีสองเลยเหรอ
พวกสีพวกเนี้ยก็คือเพิ่งมาใหม่
เหมือนที่หลังแต่คือแสบตามาก
แต่ถ้าใครอยากได้นะคะ
สวยมาก
ที่นี่เท่าไหร่เนี่ย1,650มั้ง
ใช่
1,650อะ
คือมีแท็กราคาติดหมดทุกชิ้น
ใช่มีหมดเลยอันนี้เท่ากันปะ
1,650
เท่ากันหมดเลย ทุกไซส์มีหมดเลย ถ้าใครอยากได้นะคะ ก็มาช็อปที่นี่ หรือไม่ก็สั่งเขามีเพจสั่งเลยนะ
ใช่ มีเพจด้วยใช่ไหม
เขาก็จะเป็นอุปกรณ์มวยเยอะแยะเลย
มีไซส์ใหญ่สำหรับฝรั่งที่แบบมือใหญ่ๆ ก็ใส่ได้เช่นเดียวกัน
แต่มันก็คือแบบจะดู limited นะ เพราะว่าแบบ Max มวยไทยอ่ะ นี่เลยที่สำคัญคือกางเกง
จริง
อันนี้เป็นตัวที่นักมวยเขาใส่ไง
ใส่ขึ้นชกเลย
ใช่ ที่นี่ก็จะมีแค่
แม็กซ์
แดงกับน้ำเงิน แต่ว่ามันก็จะมีหลายรายการนะ อย่าง Max มวยไทยเนี่ยก็จะเป็นแบบ
นี่มีอยู่ตรงนี้ราวเขามีราวให้ดู
ใช่ นี่เดี๋ยวจะพามาดูทางนี้
เนี่ย
ตอนแรกอะเป็นค่ายชนค่าย แล้วเขาก็เปลี่ยนเป็นมวยไทย battle ธรรมดา แต่คือจุดเริ่มต้นอะคือค่ายชนค่ายแล้วก็จะมี จริงๆมันจะมีมวยไทยตัดเชือกอีกอันหนึ่งนะ มวยไทยตัดเชือกเนี่ยก็คือชิงเข็มขัด
มันไม่มีหรอไม่มีใช่ไหม
เออแต่ คือกางเกงมวยแต่ละตัวแต่ละชื่อนี่คือเขามี story นะทุกคน เสื้อนะ ฉันบอกเลยว่าฉันมีทุกคอลเลกชันมีแค่บางตัวเท่านั้นที่ฉันไม่มี
เลิศ นี่
ทุกคนจะเห็นว่าฉันแบบ
คลั่งมาก
เปรียบเสมือนพรีเซนเตอร์คนหนึ่งว่าฉันเป็นแฟนพันธุ์แท้ นี่แล้วเดี๋ยวเราพามาดู wristband เฮ้ยตอนนี้เขามีร่ม แล้วก็มีสมุดด้วย
ใช่
ตอนนั้นยังไม่มี ตอนนี้มีแล้ว นี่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 
ริบแบนก็มีนะทุกสี
ฉันมีทุกสี ผ้าพันมือ ฉันมีทุกสี เมื่อก่อนมีสีขาวด้วยนะ
นะคะ มีหมวกด้วย
ก็มีแบบอุปกรณ์ทุกอย่าง นี่ไง wristband นะคะอันละ 100 บาท
ริบแบนมีครบทุกสี
เหมือนกัน เดี๋ยวเราพาไปดูเสื้อทุกคน ฉันเคยมาขอซื้ออันนี้ ฉันคิดว่าเขาขาย เขาบอกอ๋อ บริษัทเขาให้มา เขาให้มาโชว์
อ๋อ
เขาไม่ได้ขาย
เออ
ตามมา
คือเหมือนวัตถุมงคลนะ
ใช่เสื้อฮู้ดสวย ฉันมีหมดทุกแบบเน่เป็นไง เนี่ยพวกนี้มีแล้ว ตัวนี้มีสองตัวเลย
สวยอ่ะน่าจะใส่สบายเนาะ
เออใส่สบายค่ะ แบบว่าเราชอบต่อยมวยไง เราก็จะเหมือนแบบว่าเอาใส่ไปต่อยมวยตลอด นี่นี่นี่ลายนี้ ที่ฉันมี
อืม
มีหมด สีแดง สีน้ำเงิน แล้วก็มีตัวหนึ่งที่มันหายไปเดี๋ยวฉันดูลายก่อนนี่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 ลายนี้ ลายนี้ที่หายไป ไม่รู้เอาไปไว้ที่ไหนไม่ได้หายหรอก ยังหาไม่เจอ แต่ว่าตัวลายอื่นอะมีหมดเนี่ย ที่แขวนแขวนเนี่ยก็คือมีหมดยกเว้นตัวนี้ เนี่ยมีหมดเลยนะ ยกเว้นตัวนี้ ตัวนี้มี เออ แต่ตัวนี้ไม่มี เห็นไหมฉันนี่ไงนี่ไงมวยไทยตัดเชือกคืออันนี้
นี่อันนี้คือกางเกงมวยไทยตาชิ
ที่มีการชิงเข็มขัดเอเฮเวอร์
สวยมาก
คือกางเกงที่เนี่ยก็เหมือนแบบเหมือนเรา feel แบบเป็นนักชกเลยนะ เออ แต่ว่ามวยไทยไฟเตอร์ตอนนี้หยุดไปแล้ว
อืม
เพราะว่าตอนนั้นถ่ายทอดอยู่ช่องไทยรัฐหรืออะไรสักอย่างจำไม่ได้ ตัวนี้ก็หาย ตัวนี้หายตัวนี้ใส่สบายมากเป็น feel แบบ เขาเรียกผ้าอะไรก็ไม่รู้ที่มันเป็นแบบเบาๆอ่ะมันแบบ
ซื้อใหม่เลย
ดูแบบโอเคมาก โอเคค่ะทุกคนวันนี้เราก็พากันทัวร์ช็อปแล้วนะคะ ใครที่อยากได้นะคะ อะไรก็แล้วแต่นะคะในนี้นะคะ เขามีช็อปนะคะทั้งออนไลน์นะคะ ไปที่ Max Muaythai Shop นะคะได้เลยแล้วก็หรือถ้าใครมาพัทยานะคะ ก็แวะมาซื้อได้นะคะ ที่สนามมวย Max มวยไทยค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ เราจะไปกินข้าวก่อนนะคะ บ๊ายบาย